โอ้ GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้ GG Bond จึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นมีเหมือนหมูทั่วๆไป GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้ GG Bond จึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นมีเหมือนหมูทั่วๆไป
ตอนที่ 18 ต้องตัดสินใจแล้ว
ไม่งั้นคืนนี้กลับไปต้องวิ่ง100รอบได้ยินไหม
ตามที่คิดไว้เลย เล่นดอชบอลไม่มีความสุขเลย ทั้งเหนื่อย ทั้งอันตราย พอจบการแข่งขันแล้วต้องไม่ให้เอสเดดดี้แตะดอชบอลอีกแน่ๆ
ขอเชิญทีมพยัคฆ์น้อยและทีมทันเดอร์เบิร์ดลงสนาม เริ่มการแข่งขัน ทีมทันเดอร์เบิร์ดเริ่มโจมตีก่อน เราทุกคนรู้ว่าทีมทันเดอร์เบิร์ดเก่งด้านโจมตีมาก ทีมพยัคฆ์น้อยจะต้านไหวหรือไม่มาดูกันครับ
เฮ้ย โจมตีทันเดอร์เบิร์ด
โอ้โห นั่นคือทักษะพิเศษของทีมทันเดอร์เบิร์ด ลูกบอลกำลังพุ่งด้วยความรวดเร็วไปที่จีจี จีจีจะรับไว้ได้ไหม
ไหวอยู่แล้วนะ เอ๊ะลูกบอลอยู่ไหนอะ ฮะ จีจีระวัง ฮะ ฉัน ฉันสบายดี
จีจีนั่นเป็นทักษะวิญญาณทันเดอร์เบิร์ดของฮอกกี้ พลังสายฟ้าทำให้ลูกบอลล่องหนได้ชั่วขณะ พร้อมกระแสไฟฟ้าบนลูกที่ทำให้เป็นอัมพาตได้
<laughs> ดร.เอ็มอีกไม่นานทีมของฉันก็จะเขี่ยทีมของนายจนหมด
โชคดีที่เอสเดดดี้อยู่แถวหลังสนามไม่อย่างนั้นคงเจ็บน่าดู
เราต้องรีบทำคะแนนแล้วไม่งั้นแม่ของเอสเตดี้จะยิ่งกังวล
โอ้โหทีมพยัคฆ์น้อยปล่อยพลังไฟเบิร์ดดูร้อนแรงยิ่งกว่าทันเดอร์เบิร์ดอีกนะครับเนี่ย
ระวังตัวด้วย
ลูกบอลมันโค้งในแบบที่เหลือเชื่อเลยครับทีมทันเดอร์เบิร์ดจะไหวไหม
ไอ้บ้าเอ้ยน่าผิดหวังจริงๆ
ว้าวตัวรุกหลักของทีมพยัคฆ์น้อยฟีบี้โชว์ฟอร์มสุดเท่สมาชิกทีมทันเดอร์เบิร์ด2คนออกจากเกมตอนนี้เหลือแค่ฮอกกี้ตอนนี้ในสนามเดือดพล่านเลยครับ ทีมพยัคฆ์น้อยเริ่มโจมตีก่อนได้
ฮะ
ทีมพยัคฆ์น้อยโจมตีก่อน แล้วฮอกกี้จะรับได้ไหม
ลูกบอลของเธอแรงก็จริงแต่มันไม่ได้ผลหรอก เฮ้ย ไม่มีประโยชน์ ลูกจะช้าลงตอนโค้ง ถ้าอ่านทางมันออกก็หลบลูกได้แบบไม่มีปัญหา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห การโจมตีของฟีบี้นี่รุนแรงจริงๆแต่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จ
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นพลังนี่จะสูญเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยลูกบอลไปโดนเอสแดดดี้ซะงั้น
เฮ้ยเอาไปจริง
ฮะ
<laughs> เอสแดดดี้ทำได้เอสแดดดี้เปลี่ยนทิศทางลูกบอลและตามด้วยการลอบยิงที่สมบูรณ์แบบ
เอสแดดดี้
เอสแดดดี้ทำได้ดีมาก พวกเธอสองคนทำได้ดีมากเลย
ขอบคุณค่ะเอสแดดดี้ลูกเป็นอะไรไหมเจ็บหรือเปล่าให้แม่ดูหน่อย
แม่ผมโอเคดีฮ่า
แม่เป็นห่วงลูกมากลูกรักเลิกเล่นดอชบอลเถอะนะได้ไหมแม่ขอล่ะ
แต่ว่าผมชอบดอชบอลจริงๆนะ
งั้นเอาแบบนี้ดีไหม
เป็นอะไรไปตอนนี้เหลือแค่ฮอกกี้คนเดียวเล่นตามปกติแล้วพวกเธอจะชนะได้แน่ฉันรับประกันได้เลย
ดร.เอ็ม ดร.เอ็มผมอยากเปลี่ยนตำแหน่งกับจีจี
แต่ว่า
ดร.เอ็มผมอยากพิสูจน์ให้แม่เห็นว่าผมรักดอทบอลจริงๆ
ก็ได้แต่ต้องระวังตัวให้ดีพวกเขาอาจจะพยายามหยุดพลังวิญญาณน้ำแข็งของนาย
รับทราบครับ
ที่โจมตีเมื่อกี้นี่มันยังไงแย่กว่าตอนฝึกอีกนะ หมายความว่าไง หงุดหงิดงั้นเหรอ นายเกือบแพ้ให้กับทีมน้องใหม่ถ้าแพ้ขึ้นมาจะไม่มีใครปลอบใจนายหรอก ในสนามแข่งผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้รับการยอมรับส่วนผู้แพ้จะกลายเป็นแค่คนไม่มีตัวตนและถูกหัวเราะเยาะรู้ไหม
ผมไม่สนหรอก เพราะผมไม่ชอบดอทบอลเลยผมชอบวาดรูป
นายเป็นลูกชายฉันจะไม่ชอบดอชบอลได้ยังไง
MCN Global MV Group
โอ้ GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไรโอ้จี